เพราะเกมถูกจึงมาบอกต่อ ถ้าใครสนใจเกมแนว FPS 18 บวก ภาพสวยคมชัดระดับ HD บอกเลยว่าไม่ควรพลาดกับเกม Atomic Heart และถ้าหากทุกคนซื้อเกมนี้ใน Steam ในเวลานี้นะฮะ ราคาจะอยู่ที่ 1,490 บาท แต่ถ้าหากคุณมาซื้อเกม Atomic Heart ในเว็บ 2Game คุณจะได้ราคาเกมนี้เนี่ยถูกลงถึง 10%และถ้าหากคุณใส่คูปองโค้ด NaNuengz ลงไปนะฮะ คุณจะได้ราคาเกมนี้ถูกลงอีก 5%อีก โปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้บอกเลยว่าไม่ควรพลาด อย่าลืมไปโดนกันด้วยล่ะทุกคน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนั่นหนึ่งกับเกม Yu Gi Oh! Duel Links ครับผมวันนี้ก็จะมาทำการรีวิวส่วนของตัว deck Gouki หลังปรับ Banlist แล้วนั่นเองนะ Gouki นี่เป็นหนึ่ง deck ที่โดนเลขมาค่อนข้างแสบเลย ก็เพราะว่าตัว Suplex Finish Move แล้วก็ Rematch เนี่ยโดนเลข 3ทำให้ถ้าหากเราจะเล่นทั้ง3ใบเนี่ยมันจะต้องใส่อย่างละใบเท่านั้นใน deck นะฮะทำให้ตัว deck Gouki เนี่ยไม่เหมาะกับการเล่น skill Tree Effect แล้ว ต้องกลับมาเล่นในส่วนของตัว skill The Main Event Gouki นั่นเองครับผมความสามารถของ skill นี้ก็คือ ตอนเราทำการเริ่ม duel เนี่ยจะทำการเสกในส่วนของตัว Suplex Twin Cobra แล้วก็ Red Scorpio เนี่ยอย่างละใบเข้าใน deck นั่นเอง แต่ว่าไอ้การ์ด3ใบนี้จะมีจำนวนไม่เกิน 3 เท่านั้นนะ สมมุติว่าคุณใส่ตัวTwin Cobra อยู่แล้ว 3 ใบเนี่ย skill นี้จะไม่เพิ่มใบที่ 4 เข้ามาในตัว deck คุณนั่นเองครับผม จากนั้นจะทำการเสกในส่วนของตัว The Great Ogre เนี่ยเข้ามาใน Extra Deck ด้วยทำให้คุณไม่ต้องใส่ The Great Ogre ใน deck จริงก็ได้ใส่อะไรใส่มอนลิงสามัญมาเพิ่มก็ได้ เพราะว่าถ้าจะเล่น Great Ogre จริงก็มาเล่นจาก skill เอานั่นเอง แล้วก็มีความสามารถเพิ่มเติมก็คือกดได้ 1 ครั้งต่อการ duel เราสามารถทำการเลือกตัว The Great Ogre คือตัวมอนลิงใบนี้เลยนะ ที่ทำการควบคุมอยู่เนี่ย จนจบ turn คู่แข่งตัวเขาจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ และระหว่าง turn คู่แข่งคู่แข่งไม่สามารถทำการโจมตี monster ใบอื่นได้เลย นอกจากทำการโจมตี The Great Ogre ก่อนนั่นเองครับผม มาดูในส่วนของตัวการ์ดใน main deck นะฮะใบแรกแน่นอนครับผม Gouki Suplex เมื่อตัวเขาทำการอัญเชิญแบบปกติ เราจะสามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษ monster Gouki ออกมาจากบนมือได้นั่นเองนะฮะและถ้าหากตัวเขาเนี่ยถูกส่งจากในสนามลงสุสานเราจะสามารถทำการ search การ์ดที่ชื่อว่า Gouki จาก deck หนึ่งใบขึ้นมือได้ยกเว้นตัวเขาเอง ไปต่อมาฮะ Gouki Light Scorpio ครับผมถ้าหากเราไม่ได้ทำการควบคุม monster อยู่เลย หรือเราทำการควบคุมแต่ monster ที่ชื่อว่า Gouki อยู่ เราจะสามารถทำการอัญเชิญตัวเขาออกมาได้ โดยไม่ต้องทำการสังเวยนั่นเองฮะและถ้าหากตัวเขาเนี่ยถูกส่งจากสนามลงสุสานเราสามารถทำการ search การ์ด Gouki จาก deck ขึ้นมือได้ยกเว้นตัวเขาเองครับผม และก็ไปต่อมาฮะ Gouki Twin Cobra ความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือเป็น Quick Effect นะฮะ เราสามารถทำการสังเวย monster Gouki ของเรา1ใบฮะ เพื่อเอาพลังโจมตีของ monster ใบนั้นเนี่ยมาบวกให้กับ monster Gouki อีก1ใบได้นั่นเองฮะ และถ้าหากตัวเขาเนี่ยถูกส่งลงสุสานจากสนามนะฮะ เราจะสามารถทำการ search การ์ด Gouki จาก deck ขึ้นมือได้นั่นเองครับผมยกเว้นตัวเขาเองนะ และก็ใบต่อมาผม Gouki Headback ความสามารถของเขาก็คือถ้าหากตัวเขาอยู่บนมือนะฮะ เราสามารถทำการส่ง monster ที่ชื่อว่า Gouki จากบนมือหนึ่งใบเนี่ยลงสุสานที่ไม่ใช่ตัวเขาเองนะและจากนั้นเราจะสามารถทำการ target monster Gouki ของเราหนึ่งใบที่ทำการควบคุมอยู่ฮะ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 800 แล้วเราจะสามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดใบนี้เนี่ยจากบนมือเข้าสนามในสภาพตั้งป้องกันได้นั่นเอง และถ้าหากตัวเขาเนี่ยถูกส่งจากสนามลงสุสานเราจะสามารถทำการ search การ์ดที่ชื่อว่า Gouki หนึ่งใบจาก deck ขึ้นมือได้ยกเว้นตัวเขาเองนั่นเองฮะ และก็ใบต่อมาผมตัว Gouki Octotrix นะฮะถ้าหากคู่แข่งเนี่ยทำการโจมตีใส่เราแล้วเราได้รับ damage จากการ battle นะฮะเราสามารถทำการส่งตัวเขาจากบนมือเนี่ยลงสุสานเพื่อให้ความเสียหายที่เราได้รับเนี่ยลดลงครึ่งหนึ่งนั่นเอง หรือถ้าหากคู่แข่งเนี่ยทำ damage เป็นเอฟเฟกใส่เราเนี่ยเราก็สามารถทำการส่งตัวเขาจากบนมือเนี่ยลงสุสานเพื่อทำการหักล้าง damage ลงครึ่งหนึ่งได้เช่นเดียวกันครับผม และถ้าหากตัวเขาเนี่ยถูกส่งจากสนามลงสุสานเราจะสามารถทำการ search การ์ดที่ชื่อโกคิจาก deck หนึ่งใบขึ้นมือได้ยกเว้นตัวเขาเองครับผม และก็ใบต่อมาฮะโกคิ Rematch ความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือเราสามารถทำการเลือก monster Gouki 2ใบที่เลเวลต่างกันในสุสานครับผมทำการอัญเชิญแบบพิเศษเข้าสนามในสภาพตั้งป้องกันได้ฮะใบต่อมา Reinforcement of the Army ฮะเราสามารถทำการ search monster เผ่า Warrior ที่มีระดับ 4 ดาวหรือต่ำกว่าจาก deck ขึ้นมือได้นั่นเอง แล้วก็ไซโครนครับผมเอามายิงแผงหลังนะฮะแล้วก็ Book of Moon เราสามารถทำการ target monster ในสนาม1ใบเปลี่ยนสภาพเป็นคว่ำหน้าป้องกันได้ฮะและก็ Gouki Finish Move ความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือเราสามารถทำการ target monster link 1ใบที่ชื่อโกคิผม monster ใบนั้นจะพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 1,000 ตามจำนวนลิงก์ของการ์ดใบนั้น และใน turn นี้จะรับเอฟเฟกต์อีกว่า สามารถสร้างความเสียหายทะลุผ่าน monster ที่ตั้งป้องกันได้นั่นเองครับผมแต่ใน turn นี้หลังจากใช้งานการ์ดนี้ไปแล้ว เราจะไม่สามารถสร้างความเสียหายโดยตรงใส่คู่แข่งได้ถ้าหากไม่ใช่ monster โกคินะฮะและก็ใบต่อมาครับผม Warning Point ฮะถ้าหากมี monster ทำการอัญเชิญออกมานะฮะแล้วเราใช้งานการ์ดใบนี้ใน turn นี้ monster ใบนั้นเนี่ยจะโดน negate effect และไม่สามารถทำการโจมตีได้ และจะไม่สามารถเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ fusion Synchro Exceed หรือลิงได้เลยนั่นเองฮะและก็ใบสุดท้ายใน main deck ฮะ Expendo Die ครับผมเราสามารถทำการ sac monster เผ่าเรียของเรา1ใบฮะเพื่อทำการยิงการ์ดในสนามทิ้งได้1ใบและจากนั้นจั่วการ์ด1ใบครับผม และก็ใบต่อมาฮะ Firewall Dragon ความสามารถก็คือเราสามารถใช้งานเอฟเฟกของตัว Firewall Dragon เนี่ยได้แค่หนึ่งครั้งต่อการยืนยิ้มในสนามนั่นเองนะฮะ เป็น Quick Effect ฮะ เราสามารถทำการ Target Monster ในสนามหรือในสุสานเนี่ยกลับขึ้นมือได้ตามจำนวน monster ที่ทำการ co-link กับการ์ดใบนี้อยู่นั่นเองครับผมใช้แค่เอฟเฟกนี้แหละ เพราะเอฟเฟกที่ 2 ไม่ได้ใช้นะ เพราะว่าเอฟเฟก2มาใช้กับ deck Cyberse นั่นเอง แล้วก็ใบต่อมาฮะ Knightmare Unicorn ถ้าหากทำการอัญเชิญลิงก์ออกมาได้นะฮะ เราสามารถทำการทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบเพื่อทำการเตะการ์ดในสนามหนึ่งใบกลับเข้า deck นั่นเองครับผม แล้วก็ใบต่อมาฮะโกคิ Thunder Ogre ฮะความสามารถก็คือถ้าหากมี monster ที่อยู่ปลายลิงก์ของการ์ดใบนี้เนี่ยถูกทำลายจากการต่อสู้หรือการเอฟเฟกนะฮะเราสามารถทำการเพิ่มพลังโจมตี 400 ให้กับการ์ดใบนี้ได้ฮะแล้วก็มีเอฟเฟกอีกอย่างนึงก็คือตอนช่วง main phase เราสามารถทำการอัญเชิญแบบปกติเพิ่มได้อีกหนึ่งครั้งนะฮะแต่ต้องทำการอัญเชิญมาอยู่ที่ปลายลิงก์ของการ์ดใบนี้นั่นเองครับผม และก็ใบต่อมาผม Knightmare Mermaid นะฮะใบนี้เอามาใช้ในกรณีเจออีปลีเท่านั้นครับผมไม่ได้มีอะไรนะฮะหรือใครจะใช้เป็น link Disable แทนก็ได้นะเออแล้วก็ใบต่อมาครับผมโกคิ The Master Ogre ผมความสามารถของเขาก็คือ turn ละครั้งนะฮะเป็น Quick Effect เราสามารถนำ monster โกคิที่อยู่ปลายลิงก์ของการ์ดใบนี้เนี่ยกลับขึ้นมือกี่ใบก็ได้ครับผมจากนั้นเราจะสามารถทำการ target การ์ดที่หงายหน้าอยู่ของคู่แข่งเนี่ยตามจำนวนการ์ดโกคิที่เรานำกลับขึ้นมือจากนั้น negate การ์ดเหล่านั้นได้นั่นเอง และอีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือ ตัวเขาเนี่ยจะสามารถทำการโจมตีใส่ monster คู่แข่งได้ทั้งหมดนะ แต่ การ์ดใบนี้เนี่ยจะทำการโจมตีใส่ monster ที่มีพลังโจมตีเยอะที่สุดก่อนนั่นเองใบต่อมาฮะ Nightmare Phoenix ครับผมเมื่ออัญเชิญลิงก์ออกมาได้สำเร็จนะฮะเราสามารถทำการทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบเพื่อทำการยิงการ์ดเวทหรือกับดักคู่แข่งทิ้งได้นั่นเองฮะและก็ใบสุดท้ายครับผม Gouki Jet Ogre ฮะความสามารถของเขาก็คือ turn ละครั้งครับผมเราสามารถทำการ sac monster Gouki ของเราหนึ่งใบฮะถ้าทำอย่างนั้นนะฮะเราสามารถทำการเปลี่ยนสภาพ monster ทั้งหมดในสนามเนี่ยเป็นตั้งโจมตีได้นั่นเองและถ้าหากตัวเขาเนี่ยถูกส่งจากสนามลงสุสานนะฮะเราสามารถทำการ เพิ่มพลังโจมตีให้กับ monster Gouki ทั้งหมดในสนามเนี่ยขึ้น 500 ได้จนจบ turn นั่นเองครับผม มาดูในส่วนของตัวเล่นสดกันนะฮะผม save ไม่ใช่เล่นสด replay จะเล่นสดอย่างเดียวเลย <laughs> ในส่วนของ replay เนี่ยผม save มาแค่ 2 ตัวนะเนื่องจากวิธีการเล่นเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างจากเดิมเลยครับผมเอาจริงปะการโดนเลขของ Gouki เนี่ยและเล่นคู่กับ skill The Main Event Gouki เนี่ย มันก็ไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่ครับจริงๆมันไม่ได้ต่างจากเดิม แค่มันจะเหมือนว่าเราใส่ Suplex 2ใบ แต่ถามว่ามันมีผลต่อรูปเกมไหมมันก็มีนะเพราะว่าการที่เราไม่ได้ใส่ Suplex 3ใบเนี่ยมันทำให้โอกาสจั่วโดน Suplex ในมือแรกเนี่ยยากขึ้นอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวเริ่มหลังครับผม อันนี้เจอกับ deck Phantom Knight นะ แหวกทำการหวาบไม่ใช่หมาบหมอบแผงหลัง3ใบแล้วผ่าน turn ครับผม เอา turn นะทำการอัญเชิญตัว Suplex อะ effect Suplex ครับผม จังหวะนี้คู่แข่งทำการเปิดในส่วนของตัว Warning Point ส่วนนะ เราก็โดน negate effect ไปเราก็ทำการหมอบแผงหลังและผ่าน turn เช่นกันก็ทำการหมอบในส่วนของ Expendable Die Book of Moon และก็ Warning Point และผ่าน turn นะฮะ คู่แข่งใช้งาน skill ผม เทสัน Phantom นะฮะทำการโชว์ของไป ส่งกลับเข้ากองฮะแล้วก็ทำการถมในส่วนของ Clock ฮะ effect Clock ฮะทำการรีมูฟตัวเองฮะ search ในส่วนของตัว Globe ขึ้นมือฮะ ทำการเชิญ Globe ฮะ แล้วก็ใช้เอฟเฟกในส่วนของตัว ไอเซเลนบูทเนี่ยแล้วก็ทำการอัญเชิญ Exceed ฮะออกมาในส่วนของตัวเร็กซอนฮะจังหวะนี้ผมทำการเปิดในส่วนของ Warning Point ฮะผู้แข่งทำการ chain ต่อในส่วนของตัว Forbidden Land ครับผมผมก็ chain ต่อในส่วนของตัว Book of Moon ครับผม การขัดกันไปนะ เข้า turn ผม ทำการจั่วได้ในส่วนของ Twin Cobra นะ แล้วก็ใน turn ตะกี้เนี่ยที่ผมไม่ได้ใช้ Expendable Die เพื่อทำการ sac ในส่วนของ Suplex เพื่อยิงแผงหลังคู่แข่งเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ย ไม่แน่ใจว่าจะจั่วโดน Suplex ได้หรือเปล่าเพราะอีกอย่างถ้าหาก Suplex ลงสุสานไปเนี่ยมัน search การ์ด Gouki ได้ก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้ search Suplex นะฮะผมก็เลยเลือกที่จะปล่อย Suplex ยืนยิ้มไว้ก่อนก็เลยยังไม่ได้ใช้ Expendable Die ยิง Book of Moon เขาทิ้งนะจังหวะนี้เขาก็ใช้ Book of Moon ใส่ตัว Twin Cobra ผมนะฮะผมก็ใช้ effect Twin Cobra สวนต่อเลยฮะก็คือทำการ sac ตัวเองและเพิ่มพลังให้กับตัวในส่วนของตัวไอ Suplex แล้วก็ใช้เอฟเฟกของ Twin Cobra ฮะตกลงจากสนามลงสุสานทำการ search ในส่วนของตัว ไลท์สกอร์ปิโอขึ้นมือนะฮะ จังหวะนี้ใช้เอฟเฟกของตัว Headbatt ฮะทำการทิ้งตัว Scorpio ฮะเพิ่มพลังโจมตีให้ 800 กับ Suplex และอัญเชิญตัวเองและทำการลิงก์2ฮะเรียกมาในส่วนของตัว Jet Ogre ฮะ เอฟเฟกของตัว Suplex ครับผมกับตัว Headbatt ฮะ ทำการ search ในส่วนของตัว Rematch แล้วก็ในส่วนของตัวปลาหมึกขึ้นมือนั่นเองฮะ ทำการใช้งาน Rematch ฮะ ทำการขุดตัว Scorpio แล้วก็ Suplex กลับมาฮะ ทำการลิงก์3ผม ออกมาในส่วนของตัว Thunder Ogre นะฮะ เอฟเฟกของ Scorpio ฮะ แล้วก็เอฟเฟกของตัว Jet ฮะ ทำการ search Suplex ขึ้นมือครับผม เอฟเฟกของ Thunder Ogre ฮะสามารถทำการ normal summon เพิ่มได้แต่ต้องอัญเชิญไปที่ปลายลิงก์นะจังหวะนี้ผมก็ทำการอัญเชิญ Suplex อีกหนึ่งครั้งฮะเอฟเฟก Suplex ฮะทำการลากน้องปลาหมึกลงไปฮะ ทำการอัญเชิญลิงก์3ฮะไอ้ลิงก์4ฮะ ออกมาในส่วนของตัว Master Ogre ครับผม แล้วก็เอฟเฟกน้องปลาหมึกฮะทำการ search ในส่วนของ Finish Move ขึ้นมือครับผม แล้วก็ใช้ตัว Finish Move ครับผม 6,800 ฮะตีทะลุ def โป๊ะเข้าให้อะไรประมาณนี้ครับผม เห็นไหม step การเล่นยังเหมือนเดิมเลยนะ เรียกได้ว่า step การเล่นเนี่ยยังคล้ายเดิมเลยครับผม มา replay ที่2นี้จะมือไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะจะเป็นในส่วนของเวมือเน่า แต่ฝั่งคู่แข่งเองก็มือไม่ค่อยดีนะจริงๆ <laughs> เจอกับ deck ฮีโร่หอนาฬิกานะฮะ Destiny Hero นั่นเอง skill ครับผม การเพิ่มการ์ดไปนะ เว้ยทำการเชิญในส่วนของตัว Airman ครับผมทำการ search ในส่วนของตัว อะไร Decider นะ Decider ขึ้นมือฮะใช้ Effect Skill ฮะ Clock of Destiny ฮะทิ้ง Decider ฮะทำการ search ตัวหอนาฬิกาขึ้นมือฮะ และทำการแปะหอนาฬิกาฮะ ใช้งาน skill อีกหนึ่งครั้งฮะทำการเพิ่มเคาน์เตอร์3ครับผมแล้วก็ search ไซโคนขึ้นมือครับผม ทำการหมอบแผงหลัง3ใบแล้วผ่าน turn ฮะ เข้า turn ครับผม ทำการเพิ่มเคาน์เตอร์อีกหนึ่งนะแล้วผมก็ทำการเชิญตัว Life Scorpio ฮะคู่แข่งใช้งาน Book of Moon ทำการจับผมคว่ำหน้านะฮะ ผมก็ทำการหมอบแผงหลังในส่วนของ Warning Point กับ Expendable Die จังหวะนี้คู่แข่งก็ไซโคนยิงฮะแล้วก็ไซโคนยิงอีกทีนึงฮะโอ้โหแม่งเลย เรียกว่าเกลี้ยงครับผม เอา turn นะ คู่แข่งทำการอัญเชิญในส่วนของตัว Liquid ครับผม Effect Liquid ฮะทำการขุดในส่วนของ Decider เข้าสนามฮะ Effect Decider ฮะ ทำการอัญเชิญ Xyz ครับผม ออกมาในส่วนของตัวซินนะฮะเพื่อคู่แข่งนี่จะหวังปิดเกมเราแล้วนะฮะทำการถอดไส้รีมูฟเราฮะทำการโจมตีเข้ามาจังหวะนี้เราใช้เอฟเฟกของตัวน้องปลาหมึกนะฮะเพื่อทำการลด damage ที่เราจะได้รับลงครึ่งหนึ่งนั่นเองฮะ ก็โดนไป 1,200 นั่นเอง เหมือนก็ตีเข้ามาต่ออีกนะฮะ เอฟเฟกต์ดีไซเดอร์ทำการขุดตัว Liquid ขึ้นมือฮะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ของหอนาฬิกาด้วยนะฮะถ้าหากเคาน์เตอร์ครบ 4 แล้วยังไม่ได้ใช้งานก็ตอน end phase ก็จะกลับเข้า deck เช่นเดียวกันฮะ เข้า turn นะ เอฟเฟกต์ของซินนะเอากลับเข้ามาในสนามเรานะแล้วก็เรียกในส่วนของตัวสวิงคอปป้าฮะอัญเชิญลิงก์2อะ เจ็ตโอเกอร์ผม เอฟเฟกต์ของสกอร์ปิโอแล้วก็คอบราฮะ การ search ตัวเฮดแบทฮะ แล้วก็ search ซูเพล็กขึ้นมือ ทำการใช้ลิงก์รีแมทฮะ ลิงก์3ผม มาในส่วนของตัว Thunder Oak ฮะ เหมือนเดิมฮะทำการอัญเชิญซูเพล็กครับผม เอฟเฟกต์ซูเพล็กฮะทำการลากตัวเฮดแบทต่อฮะ ลิงก์4ฮะ ออกมาในส่วนของตัวทันมาสเตอร์โอ๊กนะฮะ และเอฟเฟกต์เฮดแบทฮะทำการ search Finish Move ขึ้นมือครับผมจังหวะนี้คู่แข่งก็ยอมเลยอะไรประมาณนี้ฮะ บอกเลยว่า step การเล่นของ Gouki เนี่ยยังเหมือนเดิมนะถ้าใช้คู่กับ skill The Main Event Gouki เนี่ย step การเล่นยังคล้ายเดิมเลยแต่ว่าจะแตกต่างกับตอน meta ก่อนอันนี้ก็คือตอนนั้นน่ะจะใช้เป็น skill 3 Effect กันมันทำให้ขารับ Gouki เนี่ยมันค่อนข้างจะน่าเกลียดเลยก็คือมี board negate และแถมเลือดเนี่ยยังเป็นหมื่นๆอีก แต่ว่าตอนนี้มันก็ยังมีขารับเป็น board negate ได้เหมือนเดิมนะแต่แค่เลือดไม่แตะหมื่นนั่นเองครับผมมาดูในส่วนของเล่นสดหนึ่งตาฮะ ดูซิว่าเราจะโดน negate ยับยับไหม <laughs> ก่อนหน้านี้ผมโดนอะไรผมโดนในอาบิเดเวลเลอร์ negate หลุมรัวๆเลยให้ตายเถอะ เรียกว่าเล่นไม่ออกนะฮะ เจออาเทม อาจจะเป็นไอ้นั่นก็ได้นะไอเขาเรียกว่าอะไรนะ โยเซนจูใช่ไหม ได้เริ่มก่อนนะฮะ โอ้โหบอร์ดไม่พร้อมอย่างแรง บอร์ดไม่พร้อมอย่างแรง งั้นผมลงคอปบ้าไปหมอบไปก่อน แล้วก็เอาแผงหลังไปหมอบ มือเน่าโชว์ มือเน่าโชว์เลยไลท์ไลท์อะไรล่ะมือเน่าโชว์เล่นสดไป แต่เรายังไม่รู้ว่า deck คู่แข่งเป็น deck อะไรนะ deck 20ใบด้วย อาเทมเนี่ยมันเดามันเป็นตัวละครที่เดา deck ยากสุดละอาเทมเนี่ย คอสโมครับผม ด้วยพลังแห่งคอสโมนะฮะ ทำการรีมูฟตัวเองฮะเป็นจานบินลงมายิงแผงหลังแล้วหรือเปล่า รู้สึกเอฟเฟกต์ของตัว Forerunner มันจะไม่โดน target ใช่ไหม โอเคฮะ มับก็ให้ครับผมเอฟเฟกต์คอบ้าฮะ การ search ซูเพล็กขึ้นมือฮะ แม่งจบ turn เลยนะ โอเค เอาจริงอยากจั่วโดนใบอื่นมากกว่า อยากจั่วโดนไม่คอปบ้าก็เฮดแบทอ่ะ หรือไม่ก็น้องปลาหมึกก็ได้นะ ดันจั่วได้ไอ้เขียวอีกตัวนะ โอเคฮะทำการขึ้นเป็นเจ็ตโอเกอร์ฮะ แต่ดีหน่อยเราไม่ต้อง search rematch เพราะ rematch อยู่มือแล้ว ใช้เอฟเฟกต์โกเคีย ซูเพล็ก แล้วก็ทวินคอปล่า ต้องระวังอย่าไปเผลอกดไอ้นี่ด้วยนะ ไปกดมานี่เรียบร้อยเลยนะบอกไว้ก่อน จะเอาพวกนี้ขึ้นมือมาก่อนแล้วกัน จริงๆนะ จริงวิธีการลำมันหลากหลายฮะเด็กเนี่ย <laughs> วิธีการลำมันหลากหลายมาก หลากหลายจนรู้สึกว่าเอ๊ะกูลำผิดวะ <laughs> หลากหลายจนบางทีผมก็งงว่าเอ๊ะลำผิดวะ จริงๆจังหวะนี้ขึ้นเป็นเกรดออกก็ได้นะ ชนะได้เหมือนกันนะจริงๆ เพราะส่วนใหญ่ deck คอสโมนี่เขาไม่มีแผงเขาเรียกว่าอะไร hand trap เขาไม่ค่อยมี hand trap อยู่แล้วนะ สกอร์ปิโอ จริงๆตะกี้เราเอาปลาหมึกขึ้นมือได้เนี่ยวะอันนี้ misplay ผมนะ จริงๆผมยังไม่ต้องเอา Finish Move ขึ้นมือได้ เอาน้องปลาหมึกขึ้นมือมาก็ได้นะ แล้วก็อัญเชิญลงไป แล้วก็ขึ้นเป็นลิงก์4แล้วก็ค่อยใช้ rematch แล้วก็ใช้ finish move ใช่ใช่ใช่ อันนี้ถือว่า misplay ผมเหมือนกันนะ นี่ว่าต้องขออภัยสาย Gouki ด้วยนะ เพราะว่าไม่ได้เล่นนานกันนะ หลังจากจบ KC มา เอ้า เรียบร้อย คู่แข่งเน็ตหลุดนะ นึกว่ายอมแพ้ ไม่ใช่นะ คู่แข่งเน็ตหลุด ก็อะไรประมาณนี้ครับผม ก็โดยรวมก็คือ deck Gouki นั้นยังคงเล่นได้เหมือนเดิม แต่แค่ไม่ได้เอาไปเล่นกับ Skill Tree Effect แล้วนั่นเอง หรือถ้าใครจะเล่นคู่กับ Skill Tree Effect ก็ต้องยอมตัดใจอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือใส่ยอมใส่ Suplex 2 ใส่ Rematch 1 หรือจะไม่ใส่ Suplex แล้วใส่ Rematch กับ Finish Move หรือจะใส่ อย่างละใบก็แล้วแต่บุคคลจะลองพิจารณาดู แต่ผมมองว่าการที่ ใช้คู่กับ skill เนี่ยมันยังสามารถเล่นได้เหมือนเดิม แต่แค่เราจะไม่มีเลือดเป็นหมื่นในขาเราเริ่มก่อนแค่นั้นเองครับผม อะไรประมาณนี้ฮะ มาดูกันว่าการ์ดแต่ละใบหาจากไหนได้บ้างนะฮะ ตัว Suplex ครับผมหาได้จากบล็อก Flame of the Heart นั่นเองฮะจริงๆต้องอ่าน The Heart ใช่ไหม หรือ The วะ ถูกแล้ววะ <laughs> อ๋อ ไม่มี The นี่หว่า of มีแต่ of ให้ตายเถอะ ใน Light Scorpio ก็หาได้จาก Flame of the Heart ครับผม ตัว Twin Cobra ก็หาได้จาก Flame of the Heart เช่นเดียวกันฮะ ตัว Headbatt หาได้จาก Flame of the Heart แล้วก็ตัวปลาหมึกก็หาได้จาก Flame of the Heart ครับผม ตัว Rematch อันนี้หาได้จากการอัพเลเวลตัว Go Onizuka นะฮะ ตัว Reinforcement of the Army นะหาได้จาก Bundle ฮะ Cyclone อันนี้หาได้จาก Antinomic Theory ครับผม Book of Moon นะ หาได้จากใน Chaotic Soldier ฮะ Finish Move อันนี้หาได้จากการฟาร์มใน gate ของตัว Go Onizuka เลยนะฮะ ตัว Warning Point ฮะหาได้จาก Link Revolution ครับผม แล้วก็ตัว Expendo Die ฮะหาได้จาก Future Circuit ฮะ ตัว Firewall Dragon ก็หาได้จาก Future Circuit เช่นเดียวกันฮะ Nightmare Unicorn หาได้จาก Future Circuit ฮะ ตัว Ogre Thunder Ogre อันนี้ฟาร์มจากใน gate ของตัว Go เลยนะฮะ แล้วก็ Nightmare อันนี้หาได้จากการ trade ในร้านค้านะ แล้วก็ตัว Master Ogre ฮะหาได้จาก Future Circuit ครับผม แล้วก็ Nightmare Phoenix ก็หาได้จาก Future Circuit เช่นเดียวกันฮะ แล้วก็ตัว Jet Ogre หาได้จากการอัพเลเวลของตัว Go Onizuka นั่นเองครับผมก็ list Gouki ของผมหลังปรับ banlist ก็จะหน้าตาประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเล่น Gouki อยู่ในตอนนี้ ก็สามารถมาแชร์กันได้นะฮะว่าเล่น list ประมาณไหนเล่นคู่กับ skill ไหนมาแชร์กันได้ และถ้าหากผมพูดเอฟเฟกต์ตรงไหนพลาดไปหรือว่าผิดไปเนี่ยก็สามารถมาพิมพ์เตือนกันได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อมาพูดคุยกันใน live stream สด YouTube ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ
เชิญเพนดูลัม ติดตามช่อง Nanuengz ด้วยนะ